สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เปิดคลิปอยู่หน้าบ้าน เหมือนเดิม หน้าบ้าน มาเที่ยว เที่ยวข้างบ้านอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้เก็บลูกยาง ลูกยางปีนี้ไม่ค่อยมี เวลาเก็บไม่ไม่ค่อยมีเด็กๆปกติวันอาทิตย์นะ แต่ว่าอาทิตย์เด็กๆจะวิ่งเก็บกันเป็นแถว เนี่ย ไม่มีเลย เดินเก็บไม่มี เก็บได้สองวันเอง วันสองวันหมด ไม่ค่อยมี ต้นยางปีนี้เป็นยังไงไม่รู้ไม่ออกดอกไม่ออกลูก ลูกยางไม่ค่อยมี นี่ฮะ เนี่ยไม่มีเลย มีอยู่แต่น้อย น้อยมากเลย เนี่ยนะ ต้องเก็บเอาเม็ดอย่างนี้เลยเนี่ย เม็ดเนี่ยเม็ดแบบเนี้ย แต่ก่อนโลละสิบบาท ลูกยางไม่มียังมาลดอีก ลดอีกได้ยินว่าแปดบาททุกวันเนี่ย เด็กๆมันเลยไม่อยากจะเก็บแล้วมั้ง มันไม่ค่อยมีเนาะมันเดินเก็บยากเนาะ เห็นไหม กว่าจะได้แต่ละเม็ด กว่าจะได้แต่ละเม็ดดูดิ กว่าจะได้แต่ละเม็ดดูดิ โอ้ย ตอนแรกว่าจะไม่เอาตะกร้ามาต้องกลับไปเอาตะกร้าแล้วเนี่ย พอมีเก็บอยู่ เอาตะกร้าก่อน ต้องไปเอาตะกร้าก่อน เก็บตะกร้าก่อน หาตังค์ใช้ก่อน ดูนี่ ออกแล้ว เก็บกัน หลังบ้านก็ไม่ค่อยจะมีเลยค่ะนะ ก็ได้ เปิดหลังบ้านเอาตะกร้ากัน อ่า ทำอะไร เขาทำอะไรกัน ไปแล้ว เก็บลูกยางต่อ ไปแค่นั้นแหละ กวาดอะไรดีแท้ เวียนหัวคนนั่นหมดเนาะ เวียนหัวคน ดูหมดเนาะ ไก่จะเดินตามทำไมอะไก่ มีอะไรให้กินหรอก เวียนหัวไหม คนดูเวียนหัวเลย ใช่ไหม มันไม่ค่อยแตก ลูกยางไม่ค่อยมี โอ้ยเวียนหัวไหม มดก็เยอะ เอามดกัด